ในโอกาสนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่เป็นมงคลยิ่งนะครับ เวลาได้มุดมงคลเลิกแล้วที่จะได้เข้าสู่พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ เรือตรีธรรมรัตน์อาจารย์สันสนีอรุณศิลป์ประเสริฐนะครับ ประธานชุมชนหมู่บ้านสาพรนะครับ ได้กรุณาให้เกียรตินะครับของมาลัยมงคลแล้วก็สวมมงคลแฝดครับเรียนเชิญฮะ บนนี้เลยนะฮะ เพื่อที่จะได้เจิมนะฮะเจิมหน้าผากนะครับ เป็นมงคลนะฮะ
เรียนเชิญเลยครับ
เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ทั้งสี่ท่านนะฮะเจิม3จุดครับพี่ จุดแรกอิจุด2สวาจุด3สุนะฮะอิสวาสุนะครับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะฮะ หรือว่านั่นแหละครับ นะครับ นี่พ่อเลย
เออ
<laughs> อ้าวทางด้านโน้นบ้างทางคุณพ่อ
ตายเลยครับ
<laughs> ภาคหน่อย
<laughs>
พ่ออะไรอ่ะ
คุณพ่อด้านในครับ
แม่จับด้วยแม่วันดีจับด้วย
ลงอักขระเลยครับ
นะฮะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มาต่อเลยนะฮะต่อจากท่านประธานเลยนะฮะลำดับต่อไปก็
เรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวพอท่านผู้มีเกียรติมาแจ็คก็ภาคนะว่าชื่ออะไรนะ
ครับ
อันนี้คุณพ่อ ครับในขณะนี้นะครับ นาวาตรีชัยนรงค์คุณแม่อินทิราสูชัยยะนะครับกำลังหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เพื่อให้เกิดเป็นความเป็นสิริมงคล แล้วก็ต่อไปก็เป็นคุณพ่ออะไรนะแจ็ค
คุณพ่อด้านในคุณแม่วันดีครับ
คุณพ่อดนัยคุณแม่วันดี นะครับ มงคลแฝดที่สวมไปน่ะนะฮะ แล้วก็มาลัยมงคลเนี่ยนะฮะ สวมไปที่3หัวเพราะว่าหัวสมอง หัวคิดและหัวใจนะหัวสมองก็จำสิ่งที่ดีของกันและกัน หัวคิดก็คือคิดปรารถนาดีต่อกัน หัวที่3หัวใจก็คือรักกันไม่เสื่อมคลาย นะครับมงคลแฝดที่สวมไป38เส้นหมายถึงมงคลชีวิต38ประการนะครับ นี่คือเรื่องราวของความเป็นมงคล ขณะนี้นะครับท่านอาจารย์ศักดาท่านคุณพี่ศักดาและคุณอำพันธ์นะครับบุญเกียรตินะครับเท่าแก่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ เอาญาติทวดมาแล้วญาติทวด เขาบอกว่าการเจิมหน้าผากเนี่ยเป็นการเจิมสร้างหลักฐานสารหลักแหล่งแต่งหลักธรรมให้ลูกทั้งสองนะที่ผมบอกว่าอิสวาสุก็อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธสวาก็คือสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกนะฮะสุก็คือสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆไอ้ที่ผมพูดได้คือผมบวชมานานแม่เขาบอกว่า
นี่ครับ
น้ำแสดงธรรมเนี่ยน้ำเป็นยังไงแจ็คดูซิน้ำเนี่ยหนึ่งน้ำอะไร น้ำคืออะไร
น้ำเย็นครับ
น้ำเนี่ยเย็นนะฮะประการที่สองอะไรแจ็ค
สองสามัคคีกลมเกลียวครับ
สามัคคีกลมเกลียวเอาไม้มากรีดเอามีดมาฟันเอาขวานมาผ่านะฮะ
ยกไม้ยกมือยกขวาน
ยกไม้ยกมีดยกขวานขึ้นน้ำก็กลับมาเหมือนเดิมสามัคคีกลมเกลียวกันดังเดิมนะฮะ ทีนี้ แจ็คลองบอกคุณป้าคุณอาที่ว่าทำไมต้อง ใช้หอยสังในการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นอุดมมงคล อย่างสูงยิ่งครับ เพราะเป็นหนึ่งในศักดิ์สิทธิ์ที่14อย่างอันเกิด การเกษียณ <laughs> จากการเกษียณสมุทรสุนทรครับ ของเหล่าเทวดาและศูนย์ สองหลั่งน้ำแก่คู่บ่าวสาวเพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขสาม สังเป่าเพื่อให้ได้ยินเสียงมีความหมายว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง สี่ นำพระพุทธมนต์ บรรจุสังได้แก่
น้ำพระพุทธมนต์ที่พระเจริญพุทธมนต์อ่ะแจ็คเมื่อเช้าเนี่ยน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยที่หลั่งอยู่เนี่ยนะเอาว่าไปต่อแจ็ค
ก็คือเป็นการอวยพรของคู่บ่าวสาวมีความเจริญรุ่งเรืองและคู่ชีวิต ประกอบอาชีพฐานะมั่นคงร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดังครับเก่งนะเนี่ย
เก่งเลยเนี่ย <laughs> เกรงนะเนี่ยนะครับ
คือเห็นน้องแต่งงานก็มีความดีใจแล้วครับ
น้องแต่งงานดีใจแล้วนะฮะ
แล้วก็อยากให้น้องมีความสุขเจริญรุ่งเรือง การงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
อ๋อ ตอนนี้เจทำอะไรอยู่แจ็คเจอะ
ทำงานบริษัทครับ
บริษัทแล้วฟ้าล่ะ
ฟ้าธนาคารแบงก์
แบงก์อะไรล่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพนะฮะรอรับเงินจาก เจ รับฝากนะฮะ เจบอกว่ามีเท่าไหร่ผมไปฝากหมดแหละนะฮะเอาไปฝากน้องฟ้าหมดนะฮะ ว่าต่อไปอีกแจ็ค
ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วกันครับ
อ๋อแจ็คบอกว่าให้น้องเจเนี่ยรีบมีลูก มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะช่วยกันเลี้ยงนะแจ็คนะ <laughs> นี่นะอามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วยพากด้วยนะ
เจอเลยครับ
<laughs>
อันนี้หน้าที่ภรรยาที่น่ารักนะคะ ภรรยาหน้าที่นั้นมี5 1รู้ว่าควรจัดบ้านแบบไหน 2สงเคราะห์คนเคียงข้างอย่างรู้ใจ ญาติผู้ใหญ่ญาติผู้น้อยคอยดูแล 3รักแท้จริงใจไม่นอกเส้น 4คอยเป็นธนาคารมั่นคงแท้อันนี้แน่นอน หน้าที่สามีที่ดีเลิศนะคะ มีอยู่5หน้าที่สามีเลิศ 1ชูเชิดภรรยาว่าคู่ขวัญ 2ไม่หลู่ดูหมิ่นกินใจกัน 3รักมั่นไม่นอกใจให้เธอตรม 4มอบความเป็นใหญ่ให้ที่รัก 5รู้จักให้แต่งกายได้งามสม พาออกงานในชุดงามตามนิยม โลกชื่นชมเป็นสามีที่รู้ใจ
นี่เห็นไหมแต่ละสามีก็มีสูตรการครองเรือนอยู่5ภรรยาก็มีสูตรการครองเรือนอยู่5ใช่ไหมครับนี่น้องอะไรเนี่ยยังไม่รายงานชื่อเลย
น้องไก่ค่ะ
น้องไก่ นะวันนี้น้องไก่ได้มาบอกว่าสูตรลับเขตสูตรลับเด็ดของสามีภรรยามีอะไรบ้างอย่างละ5นะไก่นะ
เจนี่ตั้งแต่คบฟ้ามานี่รู้สึกใจแคบลงทุกวันไหมคะ
ใจแคบลงไหมเจ
ลงไหมคะ
แคบลงทุกวันทุกวันเลยทีเดียว
ที่แคบลงทุกวันเพราะในใจมีแต่น้องฟ้านะคะ
<laughs> เป็นภาพประวัติศาสตร์นะ เมื่อผ่านไป5ปี10ปี20ปีเดี๋ยวมาเปิดดูเอ๊ะคุณอาคุณยายเนี่ยคุณพี่เนี่ยมาให้กำลังใจนะฮะวันนี้ณวันที่9กรกฎาคมพุทธศักราช2554เนี่ย นะครับ นะมองมาที่กล้องนะฮะแล้วก็ยิ้มด้วยนะฮะโปรยิ้ม ขออนุญาตให้ผู้ใหญ่ได้ถอดมงคลก่อนนะฮะมงคลแฝดเรียนเชิญนะฮะคุณพ่อคุณแม่ จับไปรวมกันจับไปรวมกัน2อันแล้วก็มอบใส่มือลูกลูกเอา2มือมารับลูกมีความโอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจมากจริงๆเลยนะฮะตอนนี้เชิญนะเพื่อนๆได้ถ่ายรูปแบบ enjoy enjoy เลยนะฮะเชิญนะฮะ กราบขอบคุณนะครับทุกๆท่านด้วยความยินดียิ่งเลยทีเดียวนะครับจากหัวใจเจ้าภาพจากหัวใจน้อยๆหัวใจสีชมพู ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้นะครับก็เป็นวันเริ่มต้น ชีวิตนะฮะเป็นวันเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างถูกต้องตามประเพณีนะฮะในวันนี้
เจนำเราเลยเนี่ยเราไม่ได้จูงเจเลยนะเนี่ย
ใครจุงใครเนี่ย ใครจุงใคร ใครจุงใครเหรอ
ลิลลี่ลิลลี่ไม่เคยพลาด
ลิลลี่ไม่เคยพลาด
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ไก่ทำมาหากิน มีถุงเงินถุงทองมีฟักที่ความมั่นคงความเจริญความหนักแน่นนะฮะทางนี้มีพร้อม ทีนี้เนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ไม้เท้าเนี่ยนะฮะไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยให้รักกันเหมือน จนกระทั่งตราบชั่วนิรันดร์นะฮะที่น้องแจ็คตะกี้ได้บอกไว้แล้วความหมายของไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตัวอย่างในการที่จะนอนให้หลานดูก่อนว่ามีประสบการณ์ในเรื่องนี้ในเรื่องเกี่ยวกับครองรักครองเรือน
ต้องหลับได้ไหม
หลับด้วย เป็นคู่ที่เตียงไม่หัก
ไฟฟ้าแค่ผมอยู่ฝั่งนี้
ขวาฝั่งนี้น่ะ
อ๋อ
พี่ติ๋มของใคร
ฮะ พี่ติ๋มอยู่
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ พี่ติ๋มอยู่ฝั่งนี้อ้าว
ขวาอยู่นู่น
พี่ต้องฝันก่อนนะ
เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ
อย่าเธออย่าเพิ่งนอนที่
นั่งต้องกราบพระก่อนไหม
อ๋อ อ๋อ
ทำไมครับว่าสาวก็ดูนะฮะตัวอย่างก่อนนอนต้องไหว้พระสวดมนต์ก่อนนึกไหว้สามีก่อนนะฮะไหว้สามีก่อนนี่เป็นประเพณีโบราณนะฮะคนเฒ่าคนแก่ผู้
ไหว้เราก่อน
เพราะว่าสามีเนี่ยตามหลักแล้วสามีต้องนอนก่อน
ใช่
แล้วก็ภรรยาเนี่ยนางวิสาขาเนี่ยต้องให้นอนก่อน
เก็บหมด
เก็บหมดเลยนะ
ป้าเก็บคนเดียว
เก็บคนเดียว
ระวังหัวนะพี่
ระวังนะครับ
ดูพี่ดา
นี่บอกว่าเตียงนี้นอนแล้วมีความสุขมาก
ในขณะนี้เนี่ยเวลานอนหลับไปแล้วพี่เงียบสักครู่นะ
ต้องหลับ โอ้ยเมื่อคืนนี้ฝันดี
เนี่ย
ฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฝันว่าเงินทองบนเตียงเยอะแยะเลยเนี่ยดูที่มีป่ะ เตียงนี้มีความสุขนะคะเดี๋ยวจะให้หลานมานอนต่อจะได้มีความสุขตลอดไป
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตลุกครับ
พระ กราบหมอน
รอบนี้รอบแล้วเนี่ยไม่ได้ให้กอดกันให้ดูนะเลยต้องกอดกันนะ
อ๋อ
เกรงใจพี่ก็ ทีนี้กราบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอน ทีนี้ ลองนอนนะฮะนอนแล้วก็เอานะครับถ่ายรูปนะบันทึกเป็นภาพประวัติศาสตร์
กอดกันอย่างนี้ตลอดเนี่ย
ยามสี่ยามห้าไก่
เอ๊
เอ๊
โอ้ดังเลยตื่นเลย
ตื่นฝันว่ายังไงเมื่อคืนฝันว่า
ฝันดีนะครับฝันว่าได้เงินทองเพียบเลยครับตื่นมาเจอเงินเจอทองเยอะเลยอ่ะ
ฝันว่ามีลูก
ฝันได้แหวนเพชรได้พระ
ว่า
จะรักให้ตลอดชีวิตเลย
เอ๊ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
สุดยอดแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ที่เราจะลืมไม่ได้ คุณนะครับผู้มีพระคุณทุกท่านแล้วก็คุณพี่ทั้งสองท่านที่มาเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ขอให้น้องมีความสุขตลอดไปร่ำรวยเฮงเฮงเฮงสาธุ จบเรียบร้อย